ข้อนี้นะครับ การทดลองลักษณะใดเป็นการทดลองที่เหมาะที่สุดในกระบวนการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ครับ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นการให้เราวิเคราะห์นะครับว่าชุดการทดลองอันไหนเป็นชุดที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการทดลองมากที่สุดนะครับ คอลัมน์เนี่ยก็จะมีสามคอลัมน์นะก็คือจำนวนตัวอย่าง ตัวแปรต้น แล้วก็ชุดควบคุมนะครับ เรามาวิเคราะห์ชุดควบคุมก่อนครับ คอลัมน์สุดท้ายชุดควบคุมนะ สมมติอย่างนี้ครับ สมมติว่ามีการทดลองหนึ่งครับ เรามีปุ๋ยอยู่กระสอบหนึ่ง เราต้องการทราบว่าปุ๋ยกระสอบนี้เนี่ยมันช่วยพืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับโอเคไหมเราสงสัยอยู่นะครับ เราก็เลยมาทำการทดลองครับทำการทดลองว่าเมื่อใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วเนี่ยจะสามารถช่วยพืชเนี่ยครับมีลำต้นสูงขึ้นได้มากกว่าพืชที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะครับ ก็เลยมีการออกแบบการทดลองขึ้นมานะ ก็จะต้องมีชุดทดลองแล้วก็ชุดควบคุมเกิดขึ้นมานะครับเห็นไหมจะมีชุดทดลองและชุดควบคุมเกิดขึ้นมานะครับ ชุดควบคุมคืออะไรครับ ชุดควบคุมเนี่ยถ้าเป็นการทดลองนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ไม่มีการเติมปุ๋ยครับ ส่วนชุดทดลองเนี่ยจะเป็นชุดที่มีการเติมปุ๋ยเห็นไหมครับ ทีเนี้ยเราจะได้สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ครับว่าปลูกไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้พวกที่เติมปุ๋ยนะครับ มันจะสูงมากกว่าพวกที่ไม่ได้เติมปุ๋ยจริงหรือเปล่านะครับ คราวนี้ก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่าปุ๋ยช่วยให้พืชเนี่ยครับเจริญเติบโตได้ดีจริงหรือเปล่านะครับ เข้าใจนะ ดังนั้นครับพี่ถามหน่อยว่าถ้าไม่มีชุดควบคุม เราจะสามารถพิสูจน์ได้ไหมครับว่าปุ๋ยตัวเนี้ยมีผลช่วยพืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นจริงหรือเปล่าครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีชุดควบคุม มีแต่ชุดทดลองอย่างเดียวเลย เราจะรู้ได้ไหมครับว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่ทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นครับ จะรู้ได้ไหมก็รู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะไม่มีการเปรียบเทียบครับระหว่างแปลงที่มีการเติมปุ๋ยกับแปลงที่ไม่ได้เติมปุ๋ยนะครับ มันจะไม่มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นผลให้พืชเจริญเติบโตดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ดังนั้นในการทดลองจำเป็นจะต้องมีชุดควบคุมเสมอนะครับ โอเคไหมจำเป็นต้องมีชุดควบคุมเสมอนะครับ ดังนั้น choice นี้ครับ choice หนึ่งก็ผิดไปนะ ต้องมีนะครับ choice สี่ก็ผิดไปนะครับโอเคนะ ต้องมีชุดควบคุมนะครับโอเค เรามาดูคอลัมน์ถัดไปครับ คอลัมน์ถัดไปเรามาดูที่ตัวแปรต้นกันครับ มาดูที่ตัวแปรต้น คอลัมน์ที่สองนะครับ ตัวแปรต้นเนี่ยครับ จะมีหลายตัวหรือว่ามีหนึ่งตัวดีกว่าครับ มีหลายตัวหรือมีหนึ่งตัว ตัวแปรต้นคืออะไรครับ สมมติว่าในการทดลองนี้เนี่ยน้องคิดว่าตัวแปรต้นคืออะไรครับ ในการทดลองนี้ ในการทดลองนี้นะครับ ตัวแปรต้นก็คือปุ๋ยครับโอเคไหมการทดลองนี้เนี่ยตัวแปรต้นก็คือปุ๋ยนะครับ เพราะว่าตัวแปรต้นเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่แตกต่างนะครับ ระหว่างชุดทดลองกับชุดควบคุมครับ ชุดควบคุมไม่มีปุ๋ย ชุดทดลองมีปุ๋ยครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าตัวแปรต้นตรงนี้ครับคือปุ๋ยนะครับ โอเคไหมแล้วตัวแปรต้นเนี่ยจะเป็นสาเหตุให้เกิดตัวแปรตามขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างการทดลองนี้เนี่ยตัวแปรต้นคือปุ๋ยใช่ไหมตัวแปรตามก็คือความสูงของลำต้นพืชนะครับ โอเคไหมตัวแปรต้นจะเป็นสาเหตุให้เกิดตัวแปรตามนะครับพอเข้าใจนะ ซึ่งในชุดควบคุมเนี่ยครับจะไม่มีการใส่ตัวแปรต้นเข้าไปครับแต่ชุดทดลองจะมีตัวแปรต้นนะครับสำหรับการทดลองนี้นะการทดลองนี้ชุดควบคุมไม่มีการเติมปุ๋ยก็ไม่มีตัวแปรต้นนะครับชุดทดลองมีการเติมปุ๋ยก็ถือว่าเป็นชุดที่มีการใส่ตัวแปรต้นเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ตัวแปรตามจากความสูงของลำต้นพืชกันอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้มาดูประเด็นที่โจทย์ถามครับโจทย์ถามว่าตัวแปรต้นเนี่ยควรมีหลายตัวหรือมีหนึ่งตัวดีกว่าครับ สมมุติอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าในการทดลองนี้เนี่ยนอกจากวิเคราะห์ที่การเติมปุ๋ยแล้วนะครับยังวิเคราะห์ที่ปริมาณน้ำด้วยครับพี่ให้ปริมาณน้ำเนี่ยมันแตกต่างกันครับระหว่างสองแปลงด้วยชุดทดลองเนี่ยพี่จะให้น้ำปริมาณมากกว่าชุดควบคุมครับโอเคไหมแสดงว่าคราวนี้มีข้อแตกต่างอีกอย่างนึงนะครับก็คือเรื่องของปริมาณน้ำนะครับชุดทดลองมีปริมาณน้ำมากกว่าชุดควบคุมครับแสดงว่าตัวแปรต้นเนี่ยจะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือปริมาณน้ำครับโอเคไหมเพราะ concept ที่พี่บอกไปเมื่อกี้ก็คือตัวแปรต้นเนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างระหว่างชุดทดลองกับชุดควบคุมนะครับถ้าพี่ให้ปริมาณน้ำเนี่ยไม่เท่ากันระหว่างชุดทดลองกับชุดควบคุมนะครับก็จะทำให้ปริมาณน้ำกลายเป็นตัวแปรต้นอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับโอเคไหมกลายเป็นมีตัวแปรต้นสองตัวนะครับทีนี้สมมติว่ามีตัวแปรต้นสองตัวครับ คราวนี้เนี่ยชุดทดลองครับที่มีทั้งการเติมน้ำทั้งการให้ปุ๋ยครับปรากฏว่ามันมีความสูงของลำต้นเนี่ยครับมากกว่าชุดควบคุมอย่างชัดเจนเลยครับคราวนี้ น้องสามารถระบุได้ไหมครับว่าการที่พืชในแปลงชุดทดลองเนี่ยครับมันสามารถมีลำต้นที่สูงกว่าชุดควบคุมได้เนี่ยสาเหตุมาจากการเติมปุ๋ยหรือว่าการที่มีปริมาณน้ำเยอะกว่าครับสามารถระบุได้เลยไหม ว่ามาจากตัวแปรต้นตัวไหนครับระบุได้หรือเปล่า ก็ไม่สามารถระบุได้จริงไหมครับเราไม่สามารถระบุได้ครับถ้าเกิดว่ามีตัวแปรต้นมากกว่าหนึ่งตัวนะครับสาเหตุที่ต้นลำต้นมันสูงขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามาจากปุ๋ยก็ได้หรือว่าปริมาณน้ำที่มากกว่าก็ได้นะครับมันจะทำให้การทดลองอันนี้ไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนครับว่าสาเหตุอะไรที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงนะครับทำให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่มากขึ้นนะครับโอเคไหมดังนั้นครับเพื่อความชัวร์จำเป็นจะต้องมีการออกแบบตัวแปรต้นนะครับมาแค่ตัวแปรเดียวนะครับต่อการทดลองครั้งหนึ่งโอเคไหม จำเป็นต้องมีแค่ตัวเดียวนะครับถ้ามีหลายตัวเนี่ยเราจะไม่สามารถระบุได้ครับว่าตัวแปรตามที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุของตัวแปรต้นตัวไหนนะครับโอเคนะ ดังนั้นครับข้อไหนที่บอกว่าหลายตัวก็ตัดออกนะครับ โอเคครับตอนนี้เหลือกี่ choice ครับเหลือแค่ choice เดียวใช่ไหมก็คือ choice สองนะครับ โอเคนะก็ตอบ choice สองนะครับทีนี้มาดูคอลัมน์นี้ครับจำนวนตัวอย่าง คอลัมน์นี้เนี่ยทำไมจำนวนตัวอย่างมากถึงทำให้การทดลองเนี่ยครับมีความเหมาะสมที่จะใช้ในการทดลองมากกว่าครับ เพราะว่าลองคิดดูอย่างนี้ครับสมมติว่าในการทดลองเนี่ยเราปลูกพืชแค่ต้นเดียวครับแต่ละแปลงเนี่ยปลูกพืชแค่ต้นเดียวอันนี้ก็ต้นเดียว กับอีกอันนึงครับเราปลูกยี่สิบต้นเลยครับ โอเค มีการทดลองสองอย่างนะ อันแรกเนี่ยลองเปรียบเทียบกันดูครับ ระหว่างต้นหนึ่งกับต้นหนึ่งเลยครับกับอีกอันหนึ่งเปรียบเทียบ ยี่สิบ ต้นต่อ ยี่สิบ ต้นครับ น้องว่าการทดลองแบบไหนครับที่ดูน่าเชื่อถือกว่าครับ ระหว่างปลูกแค่ต้นเดียวเปรียบเทียบกับต้นเดียวกับปลูกเลยยี่สิบ ต้น เปรียบเทียบกับ ยี่สิบ ต้นครับ อันไหนดูน่าเชื่อถือกว่าครับ ก็ต้องเป็นอันที่มีจำนวนมากกว่าใช่ไหมครับ อันที่มีจำนวนตัวอย่างมากกว่าเนี่ยจะน่าเชื่อถือกว่าเสมอนะครับ เพราะว่าเราสุ่มมาหลายตัวใช่ไหมยิ่งสุ่มมาหลายตัวเท่าไหร่ครับ ยิ่งดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันเนี้ยเป็นลักษณะของการทดลองอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตัวอย่างมาก ยิ่งดูน่าเชื่อถือนะครับ โอเคไหมก็ตอบข้อ สอง นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การสอนเป็นยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าอยากไล่ดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่channel ชีวะพี่พี Bio Cover นะครับ หรือว่าถ้าสะดวกติดตามทาง Facebook มากกว่า ก็สามารถมาติดตามได้ที่แฟนเพจ Bio Cover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายนะครับ มี สอง ช่องทางให้ติดตามนะ แล้วก็ถ้าสนใจครับ คอร์สเรียนของพี่นะ ทั้งคอร์สสรุปเนื้อหา แล้วก็คอร์สตะลุยโจทย์นะครับ เป็นคอร์ส ดี วี ดี นะครับ สามารถนำ ดี วี ดี เนี่ยไปเรียนกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้เลยนะครับ สามารถดูวิดีโอใน ดี วี ดี นะครับ ผ่านโปรแกรมดูวิดีโอทั่วไปในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกเลยนะ แล้วก็รับ ดี วี ดี ไปเรียนได้ตลอดเลยนะครับ โอเคไหมในชุดเรียนนะครับก็จะมีทั้ง ดี วี ดี แล้วก็เอกสารประกอบภาพสีทุกหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ สามารถมาติดต่อสอบถามนะครับ ได้ทางแฟนเพจนะครับ หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้ครับ แอดมาที่ ไอ ดี BioCover นะครับ หรือว่าจะมาสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ครับ โอเคไหมมี สอง ช่องทางนะครับ ก็คือทางแฟนเพจแล้วก็ทาง ไลน์ นะครับ ในการติดต่อสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สเรียนของพี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ